สวัสดีค่ะ กรองทองรัชตะวัน นักแสดงผู้มากความสามารถ แล้วก็มีความกวนประสาทเล็กน้อยค่ะ ลาเต้ค่ะ ภาพยนตร์ค่ะ ครอบครัวสิคะ อาชีพค่ะ Happy Ending all the time ค่ะ ขึ้นออกเดทสิคะ Instagram ค่ะ เป็นคนโบราณนิดนึง Netflix ค่ะ กระท่อมบนเนินเขาก็เซ็กซี่ดูนะคะ Wine ห้องนอนค่ะ ชอบฟิน Outdoor ก็ดีนะคะ ท้าทาย สวยสิคะ ไม่สวยได้ไง SLC โรงพยาบาลชั้นดี ทองหล่อค่ะ